รสชาติไม่ธรรมดานะ พากันมาที่แม่สายนะครับเอาไข่ทรงเครื่อง ลาบหมูแหนมหมู
หมกลาบข้าวเนี่ยอร่อย
ข้าวหลามถั่วเน่าอ๋อแบบนี้นี่เองครับ
โอ้
อ่าแม่นแล้วครับเจ้า
กินข้าวจีนหอมแบบนี้
ข้าวยองฮวย
โอ
สิบห้าบาทอุดหนุนอุดหนุนใส่ไส้หมูด้วยนะครับของที่ซื้อแล้วก็ของที่ไม่เคยกินนะครับนะ
้ ว้าว
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราตอนนี้ผมอยู่ที่แม่สายนะครับเพื่อที่จะมากินข้าวซอยน้อยลอยน้ำ เจ้า ประจำครั้งที่แล้วเนาะมาไทย
ใช่แล้วค่ะ
อุดูธรรมาสาวงามแล้วก็ครัวคุณนุกเยี่ยง
สวัสดีค่ะมา สวัสดีเจ้า
พอดีว่าอยากจะพาน้องดามาชิมข้าวซอยน้อยลอยน้ำสุดแสนอร่อยนะ
ค่ะ
เป็นอาหารของคนไต เคยกินไหมจ๊ะ
อืม ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยงั้นต้องลองนะครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ แล้วก็เจ้านี้ขอบอกว่า น่าจะเป็นต้นตำรับดั้งเดิมเลยนะ
ดั้งเดิม จะอยู่ตรงนี้ค่ะทางขึ้นพระตำหนักดอยตุง
พระตำหนักดอยตุงใช่ไหม
ฝั่งแม่สายนะคะ
ครับ ก็ดันด้นกันมากินที่นี่เลย
ใช่
ป่ะลุยด้วยกันน้องดา
กินข้าวเที่ยงกันค่ะ
ครับข้าวเที่ยงข้าวเกือบเย็นนะครับนะร้านแบบบ้านๆนะครับต้องมากินนะครับ ว้าว
ใช่
ไปเร็วกันสาวๆครับมา อือไม่สูงค่ะ
ข้าวซอยน้อยไม่ใส่ไข่
ครับ เหลือเยอะเนาะข้าวซอยน้อยละน้ำ
เหลืออยู่เนาะ
ครับ
อ๋อน่ะแบบปิ
เออแบบปี้ข้าวซอยปี้
คืออะไรล่ะ เดี๋ยว
<laughs> น้องน้องดาไม่รู้จักนะ ต้องลองนะจ๊ะ
เดี๋ยวต้องลอง
มันอร่อยจริงๆและจะติดใจครับ
แต่น้องเมารถอาจจะกินได้นิดเดียว
ครับอ่าเดี๋ยวเราจะสั่งข้าวซอยน้อยน้ำนะครับครับ
ใส่ไข่ไหม
ไม่ใส่ครับเอาไส้กรอกครับ
ไม่ใส่ไข่สาม แล้วก็ใส่ไส้กรอก
แล้วก็กินข้าวเห็นไหมต้มน้ำกันตรงนี้เลยนะครับ ขายดิบขายดีมากเนาะ
นี่ข้าวเส้นด้วยเอาข้าวเส้นด้วยนะคะดู
ครับ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ
คิดถึงคุณแม่เนาะ
ครับ
นึกว่าไปไปทางนู้นนึกว่าเจอร้านคุณแม่ไม่ใช่นะคะทางขึ้นดอยตุงมีสองฝั่ง
ไม่ใช่ ครับ
อันนี้ก็จะก่อนถึงแม่สาย
อืม ไม่ได้มากินนานมากก็มาแวะนิดนึงนะครับ
นี่ ถั่วทอด
ถั่วทอดครับ
เรียบร้อย พี่ปรุงให้นะจ๊ะชอบกินเผ็ดไหม
ได้อยู่ค่ะ
ใส่พริกขั่ว ชูรสหน่อย น้ำตาลนิดนึงใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะ ถั่ว เกลือไม่ต้องใส่นะแม่เนาะโอ้น้ำส้มหมดเหรอคะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไปลอยน้ำละ เพิ่มซีอิ๊วเข้าไปนะคะ
ไส้กรอกหมูเหมานะ
จ้าเอาค่ะไส้กรอกล้วน แล้วก็ผัก
อืม
ลอยน้ำในจางดา อืม อืมเขาเรียกลอยน้ำใช่
ใช้ฟืนด้วยนะ
ข้าวเส้นหมี่เหลือง ยำหมี่เหลืองค่ะ ที่จะกินหวานหน่อย ชูรสหน่อยนะจ๊ะ ถั่วเรียบร้อยค่ะ
ยำหมี่เหลืองครัวเพียงจัดไปครับ
อืม
โดนใจเลย
อร่อย
ไม่ได้กินนานใช่ไหม ดาลองชิมดูจ้ะ เมารถก็ต้องกินนะ <laughs> ครับ
น้ำตาลไม่ละลาย
อืม ข้าวซอยน้อยลอยน้ำรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าต้องใช้เวลานะ
ลอยน้ำก่อน
ครับ
อร่อย
ลองชิม
โดนใจนะ อ่ะน้องดาบอกว่าขอเราดู
แต่น้ำตาลไม่ละลาย
<laughs> รอแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้ไส้กรอกใช่ไหมคะ
ครับ ไส้กรอกเส้นๆแล้วก็เส้นหมี่เหลือง
อร่อย
ครับ ลองชิมดูก่อนได้จ้ะร้านบ้านๆนี้มักจะอร่อยนะครับ
ร้านบ้านๆแต่รสชาติอร่อย
รสชาติไม่ธรรมดานะครับ
โอเคค่ะแม่ละ
อืม
อือหือเป็นไง
ยกคือ
โยคุเมีย
ยกคือเมีย
อ่าโยคุเมีย
อืมเหมือนข้าวฟืนเลยค่ะ
ครับ ครับ เนี่ยตั้งใจพาน้องดามากินนะเพราะว่าเป็นช่วงกินเที่ยวเลยเนาะ อือหือโดนใจวัยรุ่นแบบน้องดาเลยครับ
อืม
จ้ะเดี๋ยวรอข้าวซอยน้อยลอยน้ำนะเจ๊ะ ครับ
ข้าวซอยปีว้าวมาแล้วฮะ
อ๋อมาแล้วเหรอของใครเอ่ย
อืม
นี่ปีอันนี้แบบปี อันนี้ของน้องดาเราสั่งเหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อสั่งเหมือนกันใส่ไส้กรอกใส่ผักน้องดาต้องชิมครับ
อืม
ถ้าแบบปีมันจะแบบเนี้ยคุณใส่ถ้วยแล้วก็เอาปีเลย
ครับ อันนี้แบบปี้เป็นน้ำ น้ำจิ้มของเขานะครับนะ
น้ำจิ้มอร่อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
อ่ะให้น้องดาชิมแบบข้าวซอยน้อยลอยน้ำก่อนอันนี้คือไฮไลท์ของร้านนี้เลยครับ
อ๋อมีผักให้ด้วย
ครับอืมลองดูครับ
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เอาแล้ว
หายเมารถยัง
อืม
หายแล้ว
ให้แล้วค่ะ
แล้วน้องดาก็จะติดใจเพราะว่ามันโดนใจวัยรุ่นนะครับ
อืม
ต้มสักแป๊บ
อือหื
เหมือนกันแต่แบบนี้คุณแม่พับให้
อ อ๋ออันนี้ไม่ได้พับเนาะ
อืม
อันนี้ร้อนหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้แบบพับให้ นี่ของใครเอ่ย
จัดเลยจ้ะ
อ่ะจัดแล้วเนาะ กิน
ตะลุยกินแม่สาย รอตลาดเย็นอีกจุดหนึ่งนะให้ไหม
อืม
ครับ
อันนี้เอามาจิ้มใช่ไหมคะ
อืม
ใช่อันนี้คือจิ้มเลยครับ ถ้าไม่ถนัดใช้ช้อนก็ได้อ่าได้ได้
ได้อยู่
เขาใช้มือกัน ฉีกฉีก
โอ้ใบยอเลย
อือหือ
อร่อยเหมือนเดิมไหม
หวาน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 อืม ครับ
จริง
หวานหลีหวานหลี
หวานลีออ
อืม
ภาษาอาข่าก็ยาคุเมีย
อืม
อืม
<laughs>
เดี๋ยวคือนะจำร้านไว้นะ <laughs> ทางมาแม่สาย
จำได้ไหม
จำได้อยู่
ไม่ได้อืมไม่บอก
เนี่ยโรงแรมใหญ่ๆน่ะ
อืม
ไฟแดงเลี้ยวมาใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
มากินได้นะครับนะเพราะว่า <coughs> มีคนติดใจหลายคนแล้วครับ
ใช่
<chuckles> อร่อยจริงค่ะ
ครับ
อร่อยมากๆเลย
อืม
เด็ดจริงๆ
อืม
ถ้ากินเย็นก็จะอีกแบบนะ
ร้อนๆก็จะอีกแบบ
หมดไปจานหนึ่งแล้วคนยังสั่งอีกจานนะครับ
อร่อยมาก
ข้าวซอยน้อยลอยน้ำส่วนนราบอกว่า
อร่อยก็คือ
อร่อย โยคือทุกอย่างเลย
ก็คือทุกอย่างชอบทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ครับอืม
อืม
ว่างๆถ้าได้มาเที่ยวแม่สายก็มาแวะกันได้นะครับร้านนี้นะครับ ทางไปพระตำหนักดอยตุงนะครับ ร้านข้างทางหาไม่ยากเนาะ
ค่ะ
ครับ
ฝั่ง ฝั่งก่อนถึงแม่สายนะมันจะมีทางขึ้นดอยตุงสองฝั่งเนาะ
ครับ
ที่มีโรงแรมใหญ่ๆสี่แยกไฟแดง
ครับ ผมยังโหยหาอยากกินหลายครั้งละ
เมื่อกี้ไปฝั่งนู่นไงเลยไม่เจอร้านคุณป้าเลยอะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเดิน กาดแม่สายกันต่อครับ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ ข้าวฟืนไปฝากน้องกิฟนะเห็นน้องดาวบอกว่าชอบกิน คุณคุณแม่บอกมีสองสูตรเนาะ สูตรถั่วลิสงกับอะไรคะข้าวแป้ง
แป้งสะสม
อ๋อข้าวแป้งเปล่าๆกับถั่วลิสง
ถั่วลิสง
ข้าวฟืนถั่วลิสงครับอ่ะมาหยุดยั้งนะสาวๆไหนบอกว่าจะไปกินที่อื่นต่อไงติดใจแล้วสิครับ
อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อย
อืม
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 อยู่คือ
หนึบหนึบ
หนึบๆเลยนะ
อร่อยกว่าธรรมดานะ
อืมอร่อย
พี่ว่าน้องดานี่หนีหนีไม่ออกแล้วคิดถึงร้านนี้แน่นอนถ้ากลับบ้านไปนะครับ
อืมอร่อย
ครับ
มันมันมันนะ
ครับ
หอมหอมด้วย
หอมถั่ว
<laughs>
ไม่พี่กินนะ
จากข้าวซอยน้อยลอยน้ำสุดแสนอร่อยตอนนี้ก็พากันมาที่แม่สายนะครับ
สุดท้ายแล้วร้อน
มาหาของอร่อยอีกแล้วนะน้องดา
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับเป็นไงมั่งกินอิ่มไหม
กินอิ่มค่ะ
ครับพอดีว่าจะพาน้องดามาเดินเล่นที่กาดแม่สายแห่งนี้
ค่ะ
ของเยอะแยะมากมายเลยปกติเดินบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยเลยนะอันนี้ก็เป็น
ครั้งแรก
ฮะครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกค่ะที่มาเดินตลาด
เอาเหรอ
ค่ะ
จัดไปนะ ก็พากันมาเดินย่อยกันก่อนเนาะครับ
สวัสดีเจ้า ตลาดยามแลงของกินเยอะแยะเลยนะพี่เบียร์ทั้งของไตอาหารเมืองนะฝั่งนู้นเลยค่ะหน้า
ครับ อืม
หน้าด่านไป
หน้าด่านเลยนะนี่คือสุดเขตแดนสยามเลยนะครับข้ามด่านไปก็เป็นท่าขี้เหล็ก
ข้ามรถ
ประเทศเมียนมานะครับว้าว อ่ะพาน้องดามาเดินลัดเลาะนิดนึงครับ โอ้ของเยอะแยะมากมายนะครับ
ยาว
ไป่ะ
ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ
ครับป่ะเดินทางข้ามมาลาก็ระวังรถนะสาวๆซุปเปอร์ยอดผักครับ
ขายเยอะเลย
ของเยอะมาไหมอ่ะเดินลัดเลาะดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
สนใจไหม
บ้าบินมะพร้าวอ่อนนะครับนะครับ
ค่ะ
อันนี้รสหวานหรือรสเค็มคะ
อันนี้ลดเลยค่ะ
อ๋อรสหวานไม่มีเนาะ
อืม ครับพาน้องดามาเดินย่อยก่อนหลังจากที่กินข้าวซอยน้อยลอยน้ำสุดแสนอร่อยนะครับน้ำผลไม้ เกี๊ยวซ่านะครับ ข้าวปลุก
ค่ะ ข้าวโป๊กค่ะ
อยากกินนะ
มีไข่ปิ้งด้วยครับ
อันนี้ไข่ทรงเครื่อง
อ๋อไข่ทรงเครื่องนะ
จ้า
เราสั่งสองอัน
เป็นยังสั่งข้าวปลุกใช่ไหม
ไม่ได้กินนาน
อ่ะจัดไป
ซาวบัตร
ไข่ทรงเครื่องเอาไหมคะ
ครับ
ยังค่ะ
ข้าวปลุกกี่บาทนะครับเนี่ย
ยี่สิบเจ้า
ยี่สิบบาทไม่แพงครับอุดหนุนกัน
ข้าว ข้าว
อันละ
ได้นะ
ซอยน้อยก็มีนะ
สิบบาทเอง ข้าวใส่น้อยก็มีค่ะ
ครับการมีถึงกี่โมงนะครับเนี่ย
อันนี้เปิดถึงสี่ห้าทุ่มเจ้า
สี่ห้าทุ่มเลยโอ้ดึกเหมือนกันเนาะ
มันมาใจการเพราะว่าอันนี้เปิดขายของเมื่อคืนน่ะเจ้า
ขายของตอนกลางคืนเนาะอ๋อ
ค่ะมันมาใจการเนาะ
ไม่ใช่การมีทุกวัน
มีทุกวันไหมคะ
มีทุกวันค่ะ
มีทุกวันเลยคล้ายๆเป็นถนนคนเดินเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ยามแรง
อืม ก็ถ้ามีลูกค้าก็อยู่ถึงเที่ยงคืนเลยแต่ถ้าไม่มีก็ประมาณสามสี่ทุ่มก็ปิดแล้วนะครับ
ช่วงนี้คนเงียบเจ้า
ขอบคุณจะมา
อ่ะก็ขอให้สถานการณ์โควิดผ่านพ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นข้าวซอยน้อยลอยน้ำเดี๋ยวมาเอานะครับ
เดี๋ยวมาเอาก็ได้ค่ะ จ้าจ้านี่เขาใส่น้อยเจ้า
ครับ ครับข้าวซอยน้อยลอยน้ำประจำ
เขาใส่น้อยลองจิ้มพอก็เจ้า
อ๋อพอดีกินมาแล้วครับตะกี้นี่ <laughs> เดี๋ยวตัวหน้ามากินไหมครับ
เจ้าเจ้าโอเค เจ้า
บาร์บีคิวนะครับ
นู่น
อืม
ของเยอะเลยพี่เบียร์ปิ้งย่างฮอทดอกไส้กรอก
ครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ หมูปิ้งไส้กรอกลูกชิ้นครับ
สวัสดีพี่
<laughs> ดีครับ โอ้โห ทรงเครื่องครับ โอ้มีข้าวหลามด้วยนะ
แปด
<laughs> อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำตาลเนยสดค่ะ อร่อยมาก
ขนมปังเนยสดฝั่งพม่าของพม่าเลยสูตรพม่าอ่า
เอานี้ มันหอมเนยแบบ
อืมติดใจใช่ไหมก็ต้องลองครับ
ติดใจจำได้ว่าเป็นแบบนี้
ครับ
ตรงหัวสะพานฝั่ง
อืม
อ๋อร้านอยู่ข้างในด่านนะคะ
ครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะไม่ใช่ขนมฝั่งนี้นะคะเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
อ่ะไปดูข้าวหลามหน่อยป่ะโอ้นี่ฝั่งนี้ก่อน
ข้าวละหามโอ้โห
ลาบหมูโอ้ลาบหมูห่อเป็นแอปนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ลาบหมูแหนมหมู
หมกลาบหมู
ครับโอ้ใช้ได้เลย
อร่อยนะคะ
ครับ
ละสิบบาทเองค่ะ
ปลาราดพริกนะครับ
โอ้ปลาทอด
โอ้โห
นี่มีมีหอมเลย
อ่ะผมยังติดใจชอบใช่ไหม
ตาชอบกินนะ
ข้าวหลามไหมคะ
ชอบค่ะ
ข้าวหลาม
อันไหน
เอาข้าวกล่ำให้พี่อันนึง
ค่ะ
น้องเอาอะไรจ๊ะ
ใส่อะไรดีคะ
บอกเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าสามบอกร้อยค่ะ
สามสิบห้าสามก็บอกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไปสามบอกเผื่อก็ได้
เอาเอาอะไร
ครับ
แล้วข้าวเหนียวหนึ่งถั่วดำนะ
บ้างคะ
งามีไหมคะ
มีค่ะ
งาหนึ่งข้าวเหนียวดำหนึ่งถั่วดำ
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง
ถั่วดำหนึ่ง
จัดไปครับ โอ้หอมๆเลย
ดำหนึ่ง
สามบอกร้อย
หน้าหนาวก็ต้องกินข้าวหลามนะครับอ่ะ
สามกระบอกร้อย ถั่วลิสง
<laughs>
ปลาปลาหมึกย่าง
ครับ
สดแบบ
โอ้ไข่นกกระทาขนุนนะครับ
โอ้ยขนุนน่ากิน
อืม
กล่องเท่าไหร่คะ
คนละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้อร่อยนะเนี่ย
ยี่สิบบาทนะน่าสนใจใช่ไหม
ดาชอบกินไหมฮะ
ชอบไหมอ่า
เอาสองอันนะคะ อร่อยพี่ชอบ
ขนุน
ชอบกินนะแข็งแข็ง
น่าจะกรอบๆแน่เลยครับอืมน้องดาก็ชอบอะครับ
ค่ะเก้า
กินผลไม้
จ้ะครับ
บาท
ก็พาน้องดามากินมาเที่ยวนะไม่ได้เจอน้องนานก็อยู่กันหลายตอน่นิดนึงนะครับ
ใช
อืม อุดหนุนอุดหนุนครับ ข้าวจีทาน้ำพริกถั่วเน่าอ๋อแบบนี้นั่นเองครับ
โอ้
อ่าแม่นแล้วครับ
แจ๋วเลยครับ
ขายแบบเราไปจีที่บ้านได้นะ
โอ้โห
เป็นแพ็คเลย
ครับ โอ้อลังการ <laughs> น่ากินมากครับผมครับ
ครับผมครับ
ทอดก็อร่อย
อ่ะดูกันเรื่อยๆนะของเยอะแยะมากมายครับมา อือหือ
พักโคตรแหละ
อันพักสวนหอมน้ำใสไปตีน้ำ
ขนมจีนเลยเนี่ย
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ไหนอะ
อ๋อข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ข้าวเส้นน้ำเงี้ยวนะจ๊ะน้ำเจ้อ เดี๋ยวแวะมากินนะอยากกินเจ้านี้อร่อย
ครับอ่ะเอง หิวเหรอ
หิว
ผมเองท้องลงเฉยเลยอ่ะ
แม่
โอ้โห ส่วนผลไม้นะครับ
โอ้นี่ก็อาหารไทยนะคะ
ครับ
ข้าวฟืนทอดน้องดา
ข้าวฟืนครับ ในโซนขนมนะครับขนุนนะ
นี่อะไรคะ
สองฝั่งข้างทางไม่หวานไม่ไหวเลยอันนี้อะไรนะ
เปีย
เขาเป็นจีนเจ้า
ข้าวกันจีนห่อแบบนี้เลย
ข้าวกันจิ้นห่อย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ
อันนี้มันนึ่งง่าย
อ๋อ
เพราะนี่มันนึ่งง่ายเนาะ
โอ้ทรงแปลกเลยนะ
นึ่งง่าย
เจ้าอันนี้มันนึ่งแบบนี้
มันนึ่งง่าย
ข้าวฟืนทอด
ค่ะ
ครับข้าวฟืนทอดนะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ครับ
ไปอันนี้อร่อยนะจ๊ะ
ว้าวนี่นี่ข้าวฟืนข้าวฟืนครับข้าวฟืน
ข้าวฟืน นี่เป็นถั่วทอดอร่อยมาก
ข้าวเกรียบ
อันนี้ถั่วทอดอร่อย
ถั่วทอดนะครับ
เราเคยซื้อมาทอดเนาะ
อร่อยจริงๆนะครับ
ชิมไหมข้าวเกรียบ อยากลองใช่ไหม
<laughs> น้องตาลังเลนะ จัดเลยไม่เคยกินอันไหนลองดูครับ
เท่าไดจ้า
แล้วก็ถ้าหมูกับใส่
โอ้พรีเซนต์อยู่
ครับ
นี่ข้าวซอยเหรอคะ
อย่างละห้าบาท
โอ้นี่ก็ข้าวซอยน้อยลอยน้ำเหมือนกันอ่ะ
สิบบาทเจ้า
มาแม่สายก็จะได้กินอาหารไทยนะครับ เยอะแยะมากมายครับ เมี่ยงปลาทูข้าวแก้นจีนนะครับ ครับดูหน่อย <laughs> อ่ะโอ้ผมไปเบียร์หลายอย่างเลย
อันนี้ไง ข้าวยางหอยใช่ไหม
อ๋อนี่ข้าวยางฮวยเหรอข้าวยางฮวย
ไม่ได้กินนะ
โอ้อาหารแปลก
อันนี้อันนี้ใส่หมูอันนี้ไม่ใส่เจ้า
อ๋อมีแบบใส่หมูกับไม่ใส่หมูนะครับ
ๆอาหารแปลกดีนะคะ
ครับแปลกไหมแปลกตาไหมครับเพราะว่าน้องดาไม่ได้เดินมาโซนนี้เลยครับ
ข้าวยางหวยอร่อย นี่ข้าวกันจีนไงคะ
ที่นี่จะเป็นโซนอาหารไทยใหญ่เยอะนะครับ
เนี่ย
อืม
ข้าวกันจีน
ข้าวกันจีนโอ้มีรากชูเลยเหรอ
เท่าไหร่คะ
สิบห้าเจ้า
โอ
สิบห้าบาทอุดหนุนอุดหนุนนะครับ
้ โอ้
โอ้นี่ชอบมากเลยเขาห่อแบบนี้เลยนะ
น่ารักเนาะ
เออ เนี่ยเนี่ย ชอบมากชอบมากครับ
เดินได้เดินได้มีของกินเยอะแยะ
ครับ ครับนี่ก็กี่โมงแล้วจะหกโมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับเนาะไปพักผ่อนครับเพราะว่าพาน้องดามาเที่ยวทั้งวันเลยครับไป มีอะไรอีกเอ่ย โอ้โซน
ของกินไทยใหญ่
ของกินไทยใหญ่เนาะ ร้านสาวเมืองเหนือนะครับ ข้าวฟืนต่างๆโอ้มากมายเนาะอลังการครับ
ร้านสาวเมืองเหนือของกินไตใหญ่
ละลานตาเลย ยำก๋วยเตี๋ยวยำขนมจีนยำหมี่ขาวนะครับ
ยำหมี่ นู่นกำลังคุกคุกคุก
ครับนู่นครับ ครับนี่ขออนุญาตดูหน่อยครับนี่ ว้าว ครับ อ่ะฝั่งนี้ร้านข้าวราดแกงชาวเหนืออาหารไทยใหญ่นะ
อ่ะ
อืม
แกงหอยขม
ครับ
อาหารเหนือไทยใหญ่
ครับ
โอ้โห
หลากหลายเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับ
แกงข้างที่เนาะ
โอ้ ละลานตาจริงครับของกินนะโซนมาล่าปิ้งย่างนะครับ ตรงนี้ก็ปิ้งย่างตับปีกไก่นะครับ
โอ้โห
อลังการดีครับ
ร้อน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 
ฝั่งนี้อะไรข้าวซอยน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
เอาอย่างดีเจ้านี่
ครับ
น้ำน้ำเจอก็มีเนาะ
น้ำเจอก็มีเจ้า
<laughs> น้ำเจ้อ
เดี๋ยวต้องมากินน้ำเจอ
ขนมจีนน้ำเจื้อเจนะ
ซาลาเปา
โอ้ซาลาเปา ครับหอมๆเลยครับ
โอ้ ร้อนร้อนเลย
หอม ครับ
เจ้า
ขนมวง
นมวงคนไตเนาะ
<laughs> ครับ ผมครับ
ของกินเยอะแยะเลย
ไม่ซุงค่ะ
<laughs> ลูกชิ้นนึ่งนะครับนะครับ โอ้ละลานตาครับของนู่นเลยโรตีนะครับนะครับ ผลไม้นะครับ
ส้มไม้ส้ม
พิซซ่าก็มีนะครับ
ดอกแค
ตัวอย่างพิซซ่า
ดาวว่าขมอ่ะ
อะไรนะ
ที่สีเหลืองๆ
หน่อครับ
อันนี้หนอ
อันนี้
หน่อ
นอ
อันนี้ดอกแคที่ดาวว่าขมอ่ะ
นออันนี้ดอกแค
ข้างในจะมีหมู
ฮะน้องดาวไม่เคยกิน ใส่ไส้หมูด้วยนะครับ
ครับ
ว้าว
นี่ปลาอบเนาะ
อันนี้ไส้อั่ว
หนอ
ไส้อั่ว
หน่อไม้ทอดครับสิบบาท
อันเท่าไรนะ
อืม
เอาไปจิ้มอันนึงอันนี้อันนึง
อ่ะจัดไป
ให้น้องนี่หนอนะ
ครับ
โอ้น่ากินนะปลาอบ
อ๋อข้างในมีเครื่องมีน้ำพริก
ฝั่งนี้ ครับ
อ่า
โอ้มีน้ำ
โอ้เขาขายน่ารักนะเป็นก้อนๆกลมๆ
อันนี้อะไรนะคะ
กำลังดีเลย
นะครับอันนี้เป็นถั่วพูน้ำพริก
คน
ถั่วพู
ไอเต้าหู้ยี้โอเคครับ
เต้าหู้ยี้อ่ะ
เคยกินอยู่ค่ะ
ไงแปลกตาเยอะไหม
เคยกินอันนี้เคยกินแต่ว่าอันนี้ไม่เคย
เอา อ๋ออันไหนที่ไม่เคยกินลองซื้อไปชิมดูครับ
นี่ต้องกินกับข้าวเหนียวหรือเปล่า
ข้าวเหนียวข้าวสวยได้หมดข้าวต้มก็ได้ครับ
ครับ
เวลาไม่มีกับข้าวก็กิน
อันนี้จะอร่อยเก็บไม่ได้นาน
อ่า
ครับ อ่ะฝั่งนี้อะไรปลาเผานะโอ้ตัวละร้อยร้อยยี่สิบ อลังการมากครับมา
งาซา
<laughs> ครับเยอะแยะมากมายเนาะ
ไปเลยค่ะ
ครับมีสตรอเบอรี่นะครับ ของทอดนะ ไก่หมูเขย่าชีส อ่ะ สุดแล้วโอ้นี่อะไรเนี่ยยำหูหมูยำหมี่เหลืองนะครับอืม
ของยำเยอะจังเลย
ครับ ใช่ละลานตาเลยของกิน
ส่วนมากเป็นอาหารไทยนะ
ก็ใกล้กับ สุดเขตแดนสยามนะตอนนี้ประเทศยังปิดอยู่ครับไปไม่ได้นะครับ อ่ะฝั่งกาแฟสดนะ เป็นไงมั่ง
สุดแล้วเจ้านี่
สุดแล้วนะ
ไม่ได้ข้ามไปนานมากเลยเพียว
เผลอแป๊บเดียวก็ได้ของกินมากมายนะครับนะนะชมเพื่อนหน่อย ครับ
ฝั่งนู้นอีกนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกนะ
โอ้โหละลานตาเหลือเกิน
ยาวไปถึงนู่น
ครับ แล้วแต่เราจะเดินเลือกซื้อของเดินชมนะครับนะ
ใช่
อ่ะไปเดินเดินดูด่านนิดนึงอ่ะไหนๆก็มาถึงแม่สายละ น้องดาเคยข้ามไปยังจ๊ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยนะโอ
ไม่เค้ย
เสียดายครับ นี่ครับก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเป็นท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะครับ อ่ะ เก็บบรรยากาศ อัปเดตล่าสุดให้เพื่อนได้รับชมนะครับ
ดูให้ไปก่อน เดินมาได้ฝั่งนี้
ครับ ด่านจะเปิดมาได้เมื่อไหร่หรอ แถมเมินอยู่เนาะ
ยังผมพี่กับนวดเลย
มันมีกำหนดเลยเนาะครับนะ อีกนานเลยครับ อ่าได้มาสัมผัสแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> นู่นท่าขี้เหล็กอยู่ฝั่งนู่นนะแค่เอื้อมเองพม่าแค่เอื้อมเองครับ
แค่เอื้อมมือ
ใช่ครับ
ให้เบียร์ถ่ายรูปคู่ตรงนี้หน่อยเลนวาย
โอ้กำลังปรับปรุงเนี่ย
ชิมอะไร
ก่อนกลับน้องดาบอกว่าอยากจะชิมขนมเส้น ครับ
สูตรไตใหญ่นะ
ท้องลงแล้วเมื่อกี้นี่กินข้าวซอยน้อยลอยน้ำนั่นคือท้องลงแล้ว
ค่ะ
โอ้โหเป็นคนกินเก่งแต่ไม่อ้วนเลยนะ
ลงแล้ว ชิมไหมเนี่ย
แต่ว่าของกินเรามากมายนะอืม
ข้าวหลาม ใหม่ๆเลยอ่ะ
หอม
มาทีนึงก็เอาให้คุ้มเลยนะครับ
น้องดาจะชิมมายังอ่ะดอก
อ่ะ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้คือแปลกมากดอกอะไรนะดอกแค
อืม ดอกอะไรนะคะดอกแค
ดอกแค
ดอกแคทอดกับ
กับ
หน่อทอดใช่ไหม
หน่อทอด
ใช่
ครับ
กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
เขาทำเป็นก้อนๆน่ารักมากครับ
กินชิมก่อนเลยชิมให้ดูรสชาติ
อ่ะชิมชิมชิมครับชิม
แกะแกะ
อืม
ลูกเปียกมีแกะเลย
เขาขายไงห้าบาท
สิบ
สิบ
เอาสิบบาทก้อนละสิบบาทนะครับนะ
บาท
น้องดาวบอกว่าขมๆหน่อยอ่ะ
ต้องกินนะของแปลกๆต้องกินนะครับ อือหือเป็นไงบ้าง
อร่อยเฉย
อืม
อร่อยใช่ไหม
ไม่ขมไม่ขม
หวานหลีอ้อเนาะ
อร่อยเหมือนไส้อั่วยัดเข้าไปข้างในอ่ะ
หวานหลีหวานหลี
นี่อร่อย
เราชอบกินนะอ่ะมากินของที่ซื้อแล้วก็ของที่ไม่เคยกินนะครับนะ อันนี้คือถั่วเหลืองทอดกรอบใช่ไหม
ข้าว
ครับลองชิมดูอร่อยมากเมื่อก่อนพี่มาใหม่ๆชอบกินมากครับ
อร่อย เนาะเอาไปทอดกินก็ได้
อืม
ว้าว เยอะมากเลย
น้ำเงี้ยวนะครับ
มาเต็ม
อือหือ
อืมน่ากิน
น่ากินมากครับ อ่ะ สาวบอกว่าอยากจะกินก่อนกลับก็ต้องจัดนะครับ
เดินทางไกลอ่ะ
ครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ส่วนไปที่อิ่มแล้วนะเป็นตากล้องให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะสองถ้วย
นี่ชอบมากเลย
อ๋อ
พอละเจ้า เจา
พอแล้วค้รับ
ต้องใส่น้ำจังแต่คะ
แล้วแต่เจ้า
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบนะครับ
น้ำจันทร์
ลองชิมก่อนในนี่น้ำจัง
อันนี้ใช่ไหม
อ่ะนี่คือน้ำจางนะ
โอ้ยตังเปียก
ซีอิ๊วดำ อยู่คือใช่ไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้น้องดาหรือว่าน้องอาศัยของเรานะ
ไม่เหมือนขนมจีนบ้านเรานะคะ
คนละอย่างใช่ไหม
คนละอย่าง
อันนี้จะเป็นแบบไหนครับบอกรสชาติได้ไหม
มันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น
อืม
แต่ว่ามันใช่อร่อย
น้ำใสอร่อย
อืมมันจะออกแนวประมาณว่าปรุงรสได้ด้วยนะก็ปิดท้ายการกินขนมจีนไทยใหญ่ที่ถนนคนเดินแม่สายแล้วกันนะครับ
พอดีพอดี
มาเที่ยวกันได้เนาะ
ครับยังไงก็ขอขอบคุณน้องดาที่มาร่วมเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับนะ
ค่ะ
ครับอยู่คือเมีย
ยูคุเมีย
กะลาหุมาเด
กิลาฮุมา
<laughs> จ้ะ
ฝากร้านหน่อย
โอ้ใช่ลืมไปเลยลืมไปเลยอ่ะ
อ๋อ ฝากร้านพอเพียงพอใจแกนึ่งสมุนไพรด้วยนะคะ
จ้าฝากไปอุดหนุนให้กำลังใจแล้วก็ซื้อ
ไม่ได้
ซื้อ
อุดหนุนด้วยด้วยนะ
นะ
ไม่ใช่ไข่ช่วงนี้ไข่นึ่งไม่มีเนาะ
ไก่นึ่งไม่มีค่ะมีเป็นชื่อเก่า
เป็นเป็นชื่อเพจเฉยๆเป็นชื่อเพจ
มีไส้อั่วพริก
ค่ะ
แต่ว่าช่วงเนี้ยขายพริกแกงแล้วก็ขายไส้อั่วซึ่งเป็นไส้อั่วสูตรเลิศรสมากๆเลยพี่กินแล้ว
แกง
ต้องไปลองชิม
ติดใจ
อร่อยมาก
จ้ะโอ้โหผมบอกว่าคุณแม่ที่ติดตามเราที่ขายข้าวยองฮวยเอามาให้เราชิมนะครับร้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะ
เอฟ ซี
เอฟ ซีเอฟซีไปที่เมื่อกี้เราอุดหนุนข้าวเงี้ยวเนาะ
โอ้ขอบคุณมากเลย ครับเมื่อกี้อุดหนุนข้าวเงี้ยวแต่ไม่คิดว่าเขาจะดูเราด้วยดีใจมากๆเลยเนาะ
มาถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็
ครับขอบคุณมากๆนะครับมาอุดหนุนได้นะ
จัดข้าวยังหวยสอง
อ่ะชิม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 
อ่ะขอโทษ
ครับอือหือ
ล้ำ
ลำไปว่าอร่อย
ดา
ครับ
อืม
อือหือ
ล้ำอีกแล้ว
อุดหนุนกลับบ้านไหมครับ
อร่อยมากเอาไปอุ่นกินพรุ่งนี้เช้าก่อนเดินทางไหม
ครับ ครับ
ไปนึ่งอ่ะ
น้องดาบอกว่าอาหารก็อร่อยเพลงก็เพราะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยจริง
<laughs> เพลงเพราะด้วยนะอ่ะมาแล้วขอบคุณมากๆครับที่ให้ชิมข้าวยองฮวยใช่แต่ว่าเราขออุดหนุนเพราะว่า
เมื่อกี้เอาไปให้เราสองห่อ เราจะกลับมาอุดหนุนอีกสี่ห่อ
อร่อยจริง
อันอันนี้อันนี้ใส่หมูอันนี้ผมใส่นะ
ๆอืมมีแบบใส่หมูกับไม่ใส่หมูครับอุดหนุนอย่างละซองเลยครับนะ
อ่า ขายดีขายดีนะคะคุณแม่ปรุงน้ำจิ้มเพิ่มไปเนอะ
ครับ
ข้าวยังห่วยเอานึ่งกินเนาะมันพูดกินได้อยู่เนาะ
ข้าวยองฮวยฮะ ครับ
เจ้ากินได้อยู่เจ้า
คุณแม่ชื่อยังครับนี่
ชื่อป้านวลเจ้า
ป้านวลมาต้องแถมละ
ป้านวล <laughs> ขอบคุณครับโอ้ได้เยอะแล้วครับนะมาอุดหนุนกันได้นะครับเมี่ยงปลาทูข้าวกั้นจีนข้าวยองฮวยสาคูไส้หมูมาอุดหนุนกันได้นะครับนะอร่อยนะครับ
อร่อยมาก
ครับ
ตั้งเดิมเลยเนาะ
ครับ
คนที่ไหนเจ้าเมืองไหน
อยู่เจียงตุงค่ะเจ้าอยู่เจียงตุงเจ้า
เจียงตุง
อ๋อไม่สูงค่าเนาะ
เมื่อกี้แม่ปรุงอยากอะ
ไม่สูงค่าอยู่เจียงตู
อยู่เจียงตุงไม่ซุ้งค่าน้องไปเอาหลายหลาย
เจ้า
ได้เห็นเห็นอยู่
ไปเอาหลายเตือละ <laughs> ครับ
มาเดี๋ยวได้ปีบ้านของกอ
อ่ะเดี๋ยว
ได้ปิ๊ก
เดี๋ยว
อนาคตถ้าประเทศเปิดเข้าไปเอา
ครอบครัวย้ายมาอยู่นี่หมด
กันหมดอ๋อ
มาอยู่นี่เป็นสามสิบปีแล้วเจ้า
ครอบครัวย้ายมาหมดแล้ว
อ๋อครับครับครับขายดิบขายดีได้ไหมเนาะครับ <laughs> ครับแถมเยอะมากเลยยินดีจะนะครับ
แถม แถมเพื่อนนักเกิน เผื่อให้
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ดีใจไหมค้าดูแล้วด้วยเนี่ยแม่ค้าข้างหน้านู่น <laughs> ขอบคุณมากๆครับ